มีตัวไหน sweetness ตัวไหน มีถั่วไหมโกโก้ไหมมีเผ็ดร้อนไหมมีกลิ่น rose มีลมควันไม่มีอะไรก็ลองเทียบดูมี fruity ตัวไหนก็ลองเทียบดูนะ taste note ตัวเนี้ยแล้วแต่ประสาทสัมผัส
เดี๋ยวเราจะพาไปดู ป้าบีเขา กำลังคัดเมล็ดกาแฟนะคะ อันนี้เป็น บางส่วนที่เราจะ จัดส่งให้กับเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเบาเพลงแป๊บนึง
ทำอะไรอยู่คะ
ก็ คัดเนาะ คัด อ่าอะไรอะ
เมล็ดกาแฟคั่ว
เมล็ดเมล็ด กาแฟเนาะ พอเมล็ดกาแฟเนี่ยจริงแล้วเราคัดแล้ว เราคัดพวก defect แล้วล่ะร่อนพวก ตะแกรงเนี่ยเสร็จแล้ว แต่คราวนี้ แต่คราวนี้พอเราเราคั่วเข้าเครื่องร่อนเนี่ยบางทีมันก็จะมีเม็ด บิ่นบ้าง แตกแตกแตกหักบ้าง ผ่านพวกเครื่องกระบวนการคั่วคัดกรองดูดลมอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอคั่วเนี่ยบางทีมันก็จะมีบิ่นบ้างและแตกบ้างเนาะ แต่คราวนี้เราก็มาเช็คดูอีกที ส่วนใหญ่ปัญหาตัวพวกนี้เมล็ดเล็กใหญ่ไม่เท่ากันส่วนใหญ่จะเป็นตัวของนี่นะ dry เป็น dry นอ process ซะมากกว่านอกนั้นตัว process อื่นไม่ค่อยจะมีปัญหาว่า dry process มันตัวความชื้นกับตัวเบอร์รี่มันอะตัวตัวเปลือกเชอร์รี่มันจะรัดตัวค่อนข้างแน่นนะมันก็จะมีทั้ง เมล็ดที่พองเนาะ ที่พองตัว กับพองน้อย เมล็ดบางทีคั่วแล้วไปโดนเครื่องไม้เครื่องมือบิ่นบ้างเขี่ยออก แต่จริงแล้วตัวเนี้ย มันส่วนใหญ่จะเป็น ลักษณะของการคั่วอ่อนนะประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้า ประมาณเนี้ยมันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แต่พอ ถ้าพอเราคั่วโปรไฟล์ที่สูงขึ้นอ่ะเมล็ดพวกนี้มันพองหมด เมล็ดที่เล็กก็อาจจะหมาย ถึงว่าการพองกระตัวของความร้อนมันยังไม่ได้ที่ แต่มัน first crack แล้ว เพราะนั้นการพอเรา first crack ก็ถือว่าเราก็ดูนะแล้วก็ลองเทียบดู แต่ แต่ถ้าสังเกตตัวอื่นๆอย่างตัวเนี้ย wet เป็น wet นา process นะเมล็ดค่อนข้างจะใหญ่ขัด แล้วก็ร่อนพวกตะแกรงมาพอสมควร เพราะนั้นพอต่อให้เราคั่วอ่อนยังไงก็ ก็ถือว่าเมล็ดพอง เพราะลักษณะการหมักบ่มมันคนละอย่างนะ ตัว dry process มันเกิดจากการหมักที่ตัวเชอร์รี่ กรดน้ำตาลต่างๆ กรดเปรี้ยวกรด พวกนี้มันจะบีบรัดตัวมันเอง พอเป็นตัว semi เราก็จะหมักเอาไว้ ให้มีรสชาติ กลิ่นของตัวเชอร์รี่ แล้วก็รส เปรี้ยวนะจะมีตัว acid ต่างๆพวกนี้มา มาเพิ่มเติม ถ้าเป็น wet พวกนี้มันจะกลิ่นจะนุ่มสุภาพ แต่พอมาเป็น dry dry process อะ พวกตัวเชอร์รี่ค่อนข้างชัดกลิ่นค่อนข้างจะฉุนพอสมควรเลยอะฉุนฉุนตัวเชอร์รี่อะเพราะนั้นเราก็จะไม่ต้องแปลกใจว่ามีเม็ดเล็กเม็ดเม็ดใหญ่นะ เพราะเราจะกองแต่ที่เม็ดใหญ่สมบูรณ์น้ำหนัก แต่พอเราสีออกมาแล้วเรามาคั่วเลยอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีเม็ดเล็กบ้างเม็ดใหญ่บ้าง มันจะไม่เหมือนกับพวก wet process หรือตัวตัวที่ขัดเมือกล้างหมักอื่นๆ dry process นี่หมายถึงว่าเราเอาตัวเชอร์รี่คัดน้ำหนักแล้วเราก็มา ผึ่งแดดตากแดดเลยกระบวนการบ่มหมักเลย เพราะฉะนั้นมันจะคนละชนิดการที่เราจะเห็นว่าเม็ดเล็กบ้างใหญ่บ้างปกตินะครับ อย่าไปเข้าใจผิดนะครับ และโดยเฉพาะเราคั่วอ่อนคั่วอ่อนการพองตัวมันน้อย แต่เดี๋ยวถ้าตัวนี้ผมให้ชิมดูก่อนเพราะผมคั่วเบอร์สิบเอ็ดนะสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้า แต่เดี๋ยวกระสอบหน้าผมจะคั่ว ผมจะคั่วประมาณเบอร์สิบสอง สิบสอง ห้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าเขาจะชอบ แต่ตัวนี้ผมตั้งใจคั่วสิบเอ็ดเพื่อเพื่อให้เปิดกระสอบแรกปุ๊บแล้วพอลูกค้าชิมเนี่ยได้อ่าอะไรอ่ะ ได้ได้รู้สึกถึงตัวกลิ่นนะกลิ่นที่ชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้นของตัวเชอร์รี่นะหมักไว้กลิ่นยังไงเราอยากให้ได้สัมผัสอย่างนั้นเราคั่วที่เบอร์สิบเอ็ดเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็กระสอบแรกผมตั้งใจคั่วอ่อนเอง เดี๋ยวกระสอบที่สองที่สามที่สี่ผมก็จะกลับไปคั่วเหมือนเดิมนะอยู่ที่ประมาณอ่าประมาณเบอร์สิบสองหรือสิบสองห้า เพราะนั้นเดี๋ยวกระสอบแรกนี่ผมเน้นเลยเน้นเพื่อให้ได้กลิ่นเลย อ่า taste note ตัวเนี้ยอ่าพอดีตารางชาร์ตอยู่ตรงนี้นะ กลิ่น taste note เนี่ย ไปหาโหลดในเน็ตเลย ชิมแล้วก็หาโหลดเทียบดูว่าเชอร์รี่ตัวไหนกลิ่นตัวไหน sweetness ตัวไหนมีถั่วไหมโกโก้ไหมมีเผ็ดร้อนไหมมีกลิ่น rose มีลมควันไม่มีอะไรก็ลองเทียบดูมี fruity ตัวไหนก็ลองเทียบดูนะ taste note ตัวเนี้ยแล้วแต่ประสาทสัมผัสแต่ตั้งใจคั่วอ่อนหลักๆก็คือ ในทำงานสดนะเนี่ย หลักๆคือตั้งใจให้คั่วอ่อนเพราะให้ให้เพื่อนๆนะกับลูกค้าได้กินได้กลิ่นที่เชอร์รี่ชัดเจน ส่วนตัวอื่นก็เดี๋ยวลองชิมว่ารสชาติยังไง